สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ channel มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะทั้งบ้าน มันซ้ำน้อยซ้ำตะกวยน้อยแม่นบ่พ่อ
แม่น
ซ้ำตะกวยน้อยอำเภออย่างนี้
อำเภอน้ำขุ่น
อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จังหวัดอุบล ไปปิดน้ำนี่เฮ้ย
ตอนนี้ผม
น้ำเปิดน้ำ
<laughs> พ่อเราเฮ็ดเวียกค่าไว้นะครับเราให้แม่ไปปิดน้ำแล้วว่าเราให้แม่ไปปิดน้ำ
คอยเปิดน้ำไว้
พ่อ <laughs> อยู่กับพ่อชื่ออย่างพ่อ
เท่าสุก
พ่อสุกบ่พ่อสุกอายุหลายเมื่อไหร่ละนี่
แม่น 75 ปี
75 ปีโอ้ก็ยังแข็งแรงดีนะครับ พ่อเลี้ยง งัวขุน แม่นบ่
แม่น
เลี้ยงงัวขุนนี่บ่แม่นขุนขายเขียงทั่วไป
ขายพรีเมียมนะ
เป็น
ขายโรงเชือดแบบส่งออก
โอ้
ขึ้นห้างยังพวกนั้นละ
เป็นเลี้ยงงัวขุนเกรดพรีเมียม
แม่น
นี่ผมเพิ่งพ่อได้พี่น้องนี่ ถ้าทั้งสกลก็จะมีพวกโพนยางคำใช่ไหม
แม่น
มันเลี้ยงคือกันแม่นบ่พ่อ
โพนยางคำพนมนครพนมบีฟ
คือ
แล้วก็ มันมีแม็กบีฟยังทั้งนี้ล่ะ
ก็คือพวกนั้น
พวกโรงเชือดเขา
พวกนั้นเขาเลี้ยงเนื้อเกรดพรีเมียมเหมือนกันคือคำว่าเกรดพรีเมียมเนี่ยเขาเบิ่งจากอย่างพ่อ
แม่น เขาจะเอางัวไปเชือด เสร็จแล้วก็เอาเนื้อเขาบ่ม เนื้อเขาบ่มในโรงบ่มอยู่ อาทิตย์ ประมาณ แล้วก็สิเบิ่งเกรด ว่ามันสิมีไขมันแทรกใน เนื้อหน่อยหลายปานใดถ้ามี
โอ้
หลายเขาได้เกรด 2.5 หรือว่า 2.0 แล้วก็ 3.0 4.0 5 6 ขึ้นไปเรื่อยๆตามสุดคือ
มันมีเกรดต่ำสุดนี่เท่าไหร่นะพ่อ
2.0
2.2 ธรรมดา
2.00 นี่แหละ
2.00 กับมี 2.5 ขึ้นไปสูงสุดได้พ่อบัดนี้
สูงสุดก็ฮอด12พุ่นแหละ
12 เลยบ่พ่อ
แม่น
คัน12นี่ มันตกโลละเท่าไหร่คือพ่อนะ
มันก็สิ มันได้ยินแต่เขาว่า
ครับ
มันก็เป็นพันเป็นหมื่นพุ่นแหละ
โอ้ยโลนึงกันบ่พ่อ
แม่น
ป้าแล้ว พ่อเฮ็ดได้ คือตอนนี้นะพ่อเฮ็ดได้เกรดเท่าไหร่แล้ว
ได้แค่เกรด 2.5
เกรด 2.5
แม่น
2.5 นี่ก็คือเขาแจ้งมาแล้ว
แจ้งมาแล้ว
เขาส่งไปเชือดแล้ว
เชื่อแล้ว
บ่มแล้วหู้เกรดแล้ว
หู้แล้ว
แต่ว่าราคาเงินนั่นเขาหู้อะไรยังว่า
ราคาเงินนี่ 2.5 นี่สิมีอยู่ กิโล175 บาท
กิโลละ175 บาท
แม่น
นั่นก็คือคัดเอาแต่เนื้อกับโครง
เอาแต่เนื้อ
เนื้อมันกับโครงมันน่ะเนาะ
โครงบ่เกี่ยวเลย
คือเขา เอาแต่เนื้ออย่างเดียวเลยบ่
เอาแต่เนื้อล้วน
เนื้อล้วนๆเลยบ่
แม่น
โอ้
บาดนี้ก็เขาสิบวกเกรดให้ เกรด 2.5 นี่เขาสิบวกให้อยู่35 บาท
บวกให้อีกแม่นบ่
บวกให้อีก
จาก175บวกให้อีก35
แม่น
เป็นโลละ200กว่า
210
คือโตที่พ่อส่งไปนั่นน้ำหนักรวมมัน
อยู่น้ำหนักที่เป็นเนื้อแล้วนี่อยู่330
330 โล
หักจากหนังจากกระดูกจากขี้เพี้ยขี้โพนมันหยังทั้งหลายแหล่
แล้วโต
เครื่องนอกเครื่องในบ่เกี่ยว
แล้วตอนเอาโตเป็นๆไปมันจากโลพ่อ
625 โล
625 โล มาตอนนี้คือเขาเอาไปบ่มแล้วเหลือแต่เนื้ออย่างเดียวเนี่ย330 กิโล
แม่น
คูณด้วย175บวก35 210 บาท
210
210 บาท
210
ห่วย มันตก6-7 หมื่นพุ่นตัวพ่อนี่
เจ็ดแม่นก็อยู่ประมาณนั้น
ถึง 70,000บ่ ถึงมันบ่
ถึง
คันแสดงว่าถ้าเกิดว่าเขาเอา ตัวเดียวนี่600กว่าโลไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเกรด ไขมันแทรกมันสูงขึ้นไปอีก
สูงขึ้นก็ได้เพิ่มขึ้นอีก
ได้เพิ่มอีกแม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ
คือเก้รดมันนี่ถ้าได้3 จุด 4.00 5.00 6.00 ไปนี่ก็เพิ่ม เขาสิบวกค่าเกรดมันนี่ไปจาก35เป็น45เป็น60เกรดมันนั่น
ครับ
บาทต่อกิโล
ครับ
ถ้าบวกไปสูงๆก็คือ100กว่าบาทไปสิละ
ป๊าดอันนี้บ่ที่เขาเจ้าว่าอันขายงัวได้ตัวละเป็นแสนน่ะ
มัน แม่น
งัวเนื้อน่ะนะ
แม่น
คือมันอยู่ที่เกรดของไขมันแทรกคือเป็นงัวเกรดพรีเมียมแม่นบ่พ่อ
แม่น
พ่อเลี้ยงให้กลุ่มใดนี่พ่อ
ฮะ
พ่อเลี้ยงให้กลุ่มใดกลุ่มใดนี่
กลุ่มโคนินอุบล
กลุ่มสหกรณ์ โคนินอุบล
แม่น
โอ้นี่กลุ่มใหญ่เลยนี่
กลุ่มใหญ่อยู่แล้ว
กลุ่ม โคนินอุบลแม่นบ่พ่อ
ทั่วจังหวัดเลย
ทั่วจังหวัดเลยแม่นบ่
แม่น
มาตอนนี้พ่อเลี้ยงมาจากปีแล้วนี่
เริ่มเลี้ยงตั้งแต่63ปลายปี
63นี่เลี้ยงงัวขุนเลยแม่นบ่หรือเลี้ยงงัวทั่วไป
ที่แรกก็เลี้ยงทั่วไป
อ๋อเลี้ยงทั่วไปแม่นบ่
แม่น
มาตอนนี้เป็นยังไง ผ่านมา4
มันก็
ปีแล้วนี่
บ่แน่นอนแหล้ว
คือเลี้ยงงัว
ทั่วไปบ่แน่นอน
เลี้ยงงัวลูกผสมทั่วไป
แม่นพวกบรามันพวกไอ้นี่ ก็ มันขายส่งออกบ่ได้
ส่งออกบ่ได้
แม่นมีตั้งแต่ขาย
ขายเว้า
เชือดในบ้าน
เชือดเขียงเนื้อ
แม่น
เวลา เขียงมาซื้อนายฮ้อยมาซื้อเขาก็เว้าราคากันจังซั่นจังซี่แม่นบ่
ก็จังซั่นแหล้วแบบเขาว่าราคามันตกราคา งัว
มันก็บ่คุ้มเฮา
มันก็เลยบ่คุ้ม
ปัตตานี
ก็เลยหมุน
เปลี่ยนแผนใหม่เลย
เปลี่ยนแผนว่า เฮาต้องเฮ็ดพรีเมียมให้ได้
ต้องเฮ็ดพรีเมียมให้ได้
แม่น
ก็เลยไปเข้ากลุ่มเขาไปสมัครบ่พ่อหรือจังได
สมัครเข้าเป็นสหกรณ์เฮานี่ล่ะ
โอ้สมัครเข้าเป็นสหกรณ์
สหกรณ์
บัดนี้ งัวที่ขุนเนี่ยพ่อเลือกเป็นงัว
พวกซาโลเล่วากิวแองกัส สามยี่ห้อนี่
ชาโลเล่วากิวแองกัส
แม่น
แล้วที่อยู่ในคอกตอนนี้น่ะมีพันธุ์ใดเนี่ยพ่อ
มีทั้งสามอย่าง
มีทั้งสามอย่างเลย
แม่น
วากิวนี่คือสิแม่นโตน้อยๆกว่าหมู่เนาะเบิ่งทรงเนาะ
แม่น
แองกัส
ดำๆน้อยๆกว่าหมู่นี่
มีจักโตวากิวตอนนี้
วากิวมีอยู่สาม
วากิวพ่อเอามาแต่ไส
ไปซื้อมาจาก เครื่องใน
เขาเลี้ยงบ่เขาเลี้ยงขายบ่
เขาก็เลี้ยงแบบเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้เขาเลี้ยงพ่อลูกนำ
แม่นเขามีพ่อพันธุ์ เขาแบบว่าเขาเลี้ยงต้นน้ำนำแล้วก็ขุนนำ
เฮาไปซื้อจังไดพ่อปัตตานีเฮาไปซื้อเขาไหม
ก็ไปซื้อ ช่วงซื้อนี่มัน โล 130บ่
ซื้อเขาโลละ 130ก็ซื้อแต่ตัวน้อยๆมาอายุประมาณเท่าไหร่พ่อคัดเขามาขุนน่ะ
แม่น บ่ถึงปีก็มีปีกว่า
บ่
พวกตัวน้อยมันก็ประมาณ9 เดือน10 เดือน
เขาขายอยู่บ่9 เดือน10 เดือนนี่เขาขายคือกันแม่นบ่
ขาย
ตัวผู้หรือตัวเมียปัตตานี
ตัวผู้เอาตัวผู้อย่างเดียว
เอาตัวผู้อย่างเดียวเลยแม่นบ่
แม่น
พ่อเอามาตอนบ่
เอามาก็มาตอนเอง
ตอนโดยฝังยาหรือว่าตอนแบบ
ตอนตัดออกเลย
ผ่า ตัดเลย
ผ่าตัดออกเลย
<laughs> จ้างเขามาเฮ็ดบ่
แม่น
โอ้จ้างเขาไปตัวละจักบาทพ่อค่าตอน
ตัวละ 500
ตัวละ500ก็เป็นต้นทุนเข้าไปอีกเนาะ
แม่น
บัดตอนนี้อาหารเนี่ยพ่อ
อาหารหมักอย่างเดียวอาหารหมัก
อาหารหมัก
แล้วก็อาหารกระสอบ
อาหารกระสอบ
แม่น ใส่เป็นของ
เฮา
จิตรดาฟาร์ม กับของเบตาโก
สั่งมาบ่
เฮาสั่งมา
สั่งมา ถามเป็นความรู้เนี่ยอาหารหมักนี่สอบละจักบาทพอ
สอบ อาหารหมักนี่เฮ็ดเอาเอง
เอา พ่อเอามาเฮ็ดเอาเอง
แม่น อาหารหมักนี่คือเฮาไปซื้อกากมันมา
หมัก โอ้ซื้อกากมันมา
กากมันสด มาหมักยีสต์
ครับหมักยีสต์ แล้วก็หัวอาหารสำเร็จรูป
อาหารกระสอบอาหารกระสอบ
ให้มันกินโตละประมาณจากโลพอต่อมื้อนี่
โตละ มันก็ อยู่โตละโลก
โตละโลกว่าๆ
กว่าๆเกือบสอง
แล้วเฟืองเฮาก็เอาใส่
เฟื่อง ใส่อู
ลอยให้มันกิน
ให้มันกินเองมันย้อนแหละ
บ่ต้องให้กินยาสดบ่
ง่าย หญ้าบ่ได้ซูนเลยแหละ
โอ้ยาบ่ได้ซูนเลย
หญ้าบ่ได้กินเลย
คือเฮ็ดเกรดพรีเมียมเนี่ยบอกต้องกินยาสดเลย
เขาห้าม
เขาห้ามเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ้
คือเขาห้ามบ่ให้กินหญ้าสดนี่ก็
อืม
จำเป็นก็ต้องเฮ็ดคือเขาว่า
อืม
เพราะว่า ถ้ากินหญ้าสด มันเกรดพรีเมียมมันก็สิลดลง
ไขมัน
ไขมันบ่มีไขมันแทรก
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกินอาหารข้นแล้วก็อาหารหมัก
แม่น
แต่ว่าบ่ได้กิน กินเบียร์คือญี่ปุ่นตัว
<laughs>
<laughs> เขาเฮ็ดเกรด12เขากินเบียร์ได้พ่อเขาเทเบียร์กอกเลยเด้ญี่ปุ่นนะโอ้คักหลาย
เขามัน มือใหญ่แล้วเขาเฮ็ดได้ติ
เฮาบ่ได้กินกากเบียร์บ่พ่อ
บ่ ปกติแล้วถ้ามีก็คือ
มีกินได้แม่นบ่
กินได้
โอ้ แม่นบ่แม่โอ้กากเบียร์กับกากมันนี่ซ้ำๆกัน
คือกากเบียร์นี่เอามาหมัก ใส่
เป็นถุงน่ะส่วนมากเขาจะเอามาเป็นถุงเนาะกากเบียร์น่ะเนาะอันนั้นโอ้กินแทนกันได้แต่ว่าเฮาใส่วิธี
แม่น
กากมันนี่ก็อยู่แถวๆบ้านเฮานี่ตัวโรงมันเนาะ
แม่น
ครับ
กากมันสด เอามาหมัก หมักยีสต์
ครับวิธีหมักผมบ่ถามดอก เพราะมันเป็นสูตรลับของพ่อเรา <laughs> เอาผมถามเนี่ยเวลาเขามาจับเนี่ยเขาจับเธอเลยจักโตพ่อ
มันกลุ่ม มันต้องแบ่งกัน
โอ้ต้องแบ่งกัน
แม่น
แบ่งกันจับคอกนั้นแน่โตสองโตสิ
เที่ยวเที่ยวนั่นเที่ยวสมมุติว่ามาเที่ยวนึงนี่ก็สิเอาของผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ ให้มันเต็มรถ
ครับ แล้ว เท่าที่พ่อสังเกตเบิ่งเนี่ย ตอนนั้นพ่อเลี้ยงงัวลูกผสม แรกๆเลยแม่นบ่
แรกๆก็
เลี้ยงงัวลูกผสม
ลูกผสมทั่วไปนั่น
ทั่วไปก็คือขายส่งเขียงส่งนายฮ้อย
แม่น
ราคามันบ่ไป
ราคามันบ่ได้ขาด
กับพ่อเลี้ยงแบบเกรดพรีเมียมเนี่ย มันต่างกันหลายอยู่บ่พ่อเรื่องราคา
ก็คิดว่า ถ้าเขาขายพ่อค้า มันก็ 20,000 ตัวบักใหญ่ 20,000
ยังใหญ่ๆนี่เนาะเอา20,000เอา
ถ้าเฮาขุนได้ตัวบักใหญ่ส่ำกัน
อืม
เฮาก็สิมี มีกันเคิ่งต่อเคิ่งพุ่นล่ะ
มันก็สิ
ได้เพิ่มขึ้นอีก
คือพ่อว่าตัวนั้นโต600กว่าโลที่เขาเอาไปเนาะมันก็ได้ประมาณ 7-8 หมื่นอยู่เนาะตัวเดียวนะเนาะ
แม่น แม่น
โอ้แล้วบัดนี้ต้นทุนเฮาเด้พ่อเฮาต้องขุนเป็นปีเลยแม่นบ่
ก็ปีหนึ่ง
พ่อเคยได้ลองสรุปบ่ว่า มันกิน โตนึงเนี่ยมันกินอยู่ประมาณเท่าใดปีนึงเนี่ยนะ
มันก็เบิดอยู่ประมาณ 30,000 40,000 พุ่นแล้ว 30,000 เบิดอยู่แล้วล่ะ
ประมาณ 30,000 แม่นบ่
แม่น
เอาตีซะ 30,000 เนาะตีซะ 30,000 เนาะเพราะมีค่าอาหาร
30,000 30,000
เม็ด ค่ามันหมักค่าเฟือง เฟืองเขาก็ซื้อแม่นบ่
แม่นซื้อเบิด
ซื้อเบิดซุอย่าง แต่ถ้าถามว่า คันเฮาเฮ็ดงัวต้นน้ำเองได้เนาะเฮาเสียแต่ค่า ขุนอย่างเดียว มันก็คุ้มเด้ แต่มันก็ใช้เวลาหลายหน่อยจักหน่อยเนาะเพราะเฮาสิไปเพาะ
ใช้เวลาอีหลีพุ่นแล้ว
แม่นก็จะเพาะลูกมาได้
เทื่อมันสิได้พ่อขุน
แม่นแต่เฮาไปซื้อมามันก็ลดเวลาลงไป แต่ว่ามันก็เพิ่มต้นทุนเรื่องของค่าตัวงัว เรื่องของอาหารเนาะ
แม่น
อันนี้ พ่อเพิ่งเริ่มแม่นบ่เลี้ยงส่งสหกรณ์นี่
เพิ่งจะเริ่มได้ ส่งแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ได้ส่งแล้วตัวหนึ่งตัวที่เว้านี่แม่นบ่ที่เว้าสู่ฟังนี่
แม่นแม่น ตัวที่เว้านั่นล่ะ
แล้วเขาจะมาจับอีกไวๆนี่
คาดว่า คิวมันคือสิอีกบ่เกิน2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็สิ
โอ้
ได้ละมั้ง
ก็ได้ คันเฮาเลี้ยงจังซี่พ่อคันมีงัวออกจักเดือนละโตนี่อยู่ได้บ่
อยู่ได้
อยู่ได้เลย
ถ้าเฮาขุนได้ ไอเกรดดีๆนี่ เดือนละโตนี่อยู่ได้
เพราะว่า
อย่างน้อยๆก็มีกำไรบ่ต่ำกว่า หมื่น 20,000 ต่อโต
โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องพึ่งพ่อนี่ล่ะพึ่งพ่ออีหลีนะครับว่าถือว่าเป็นฟาร์มที่เลี้ยง งัวขุน เพื่อทำเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับราคาอยู่กับ เกรดไขมันแทรกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แห่งเฮ็ดไขมันแทรกได้ดีนะครับก็ยิ่งได้ราคาดี มีบวกอีกแม่นบ่ เนาะ
มีบวกเกรด
นี่บวกเกรดเนาะ
มีบวกเกรดให้
ตั้งแต่ 2.0 2.5 คือแห้งเปอร์เซ็นต์แทรกหลายไขมันแทรกหลายราคาเกรด
ก็ราคาเกรดก็สูงขึ้น
คือพ่อบอกนะว่าเป็นพันนะเนาะผมเชื่อแล้วล่ะว่างัวตัวละเป็นแสนมันมีอีหลี สำหรับผู้ที่เลี้ยงเกรดพรีเมียมและเฮ็ดเกรดได้
อย่าง
เนาะ
ตัวอย่างที่เขามาชี้โตเนาะช่วงมาประชุมวันที่5ที่แล้วมาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาชี้ใส่โต อยู่ในคอกนั่นล่ะ
เออเออ
ตัววากิวนั่น
อ่า
ของเขา เขาก็ยังบอกว่าได้เป็นแสน 130,000
โตอยู่ในข้อกันบ่พ่อ
แม่นตรงเขาน้อยกว่าอีกซ้ำเขาบอก
โอ้ ได้130,000
ได้130,000
มันบ่พ่อจับบ่พ่อปัตตานีเที่ยวเขามารอบหน้านี่
เอาก็คิวมันก็ต้องไปตามคิว
นั่นแหล้วคิวเฮานะคือ เฮาบอกว่าเอาตัวนี้ไปก่อนบ่ได้บ่
บ่ได้
เขาสิเลือกเอาเองมันบ่
หมายความว่า คือ เฮาต้องเบิ่งงัวเฮานำ
อืม
ว่ามันสิอยู่ได้บ่ น้ำหนักมันรับน้ำหนักโตมันได้บ่ขา
โอ้ เบิ่งขนาดนั้นเลยบ่
แม่นมันอาจสิมีการเจ็บขา
คือตัวใดมัน เออเออ
หยังล้ม
คือตัวใดใหญ่กว่าหมูเอาไปก่อนมาสั่นเถาะ
แม่นตัวใดใหญ่ก็คือคัดเอาตัวนั้นออกก่อนเพราะว่า
อ๋อ อืมอืม
ย่านมันล้ม
ครับ
ย่านมันเจ็บ
ก็คือตัวใดมันสมบูรณ์กว่าหมูเอาตัวนั้นออกไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
วากิวตัวเดียว130,000
เขาว่าซั่นล่ะของเขา
เอาแล้วพ่อซื้อมาตอนนั้นจักบาทวากิวตัวนี้
30,000
30,000แม่นบ่ โลละ130แม่นบ่
แม่น
โล130ซื้อมา30,000 30,000ค่าอาหารอีกจัก30,000เป็น60,000คันมันได้จัก แสนนึงก็เอาแล้ววะ <laughs>
<laughs>
แม่นบ่พ่อ
ก็แม่น
เออ พ่อคือบอกเอาแต่วากิวมาเลี้ยงอย่างเดียวเลยซั่นน่ะ
เอา คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
อ๋อต้องเรียนรู้เอาแบงกัส
แม่น
เอาวากิวเอาชาโลเล่ มาเลี้ยงใส่กัน
คือความหมายว่า เฮาต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าอิหยังมันสิดีแล้วเฮาก็
อืม
สิจัดเอามาเฉพาะตัวนั้นก็บ่ได้มันต้องมี ตัวสำรอง
ต้องมีสายพันธุ์อื่นมาสำรองนำ
แม่น
บัดตอนนี้พ่อ ลองเคยถามเขาว่าไอ้แบงกัสวากิวแล้วก็ไอ้ชาโลเล่เนี่ย เวลาเอาไป เขาว่า ไปเห็นอย่างไปบ่มแล้วน่ะนะ
ไปบ่มไป
ตัวใดไขมันมันดีกว่าหมู
กะวากิว
วากิวดีกว่าหมู
แม่น
โอ้
ถ้ามีทุนหรือว่า เฮา มีปัญญาหาซื้อ งัววากิวได้นั่น
เออเออ
ตัวนั้นล่ะ ดีที่สุด
ตัวนี้ดี
แม่น
ตอนนี้ผมก็กำลัง เรียกว่าส่งเสริมให้ชาวบ้านทั่วไป ผสมน้ำเชื้อวากิวไว้พ่อ เพราะว่าเลี้ยงงัวบ้านเวลาซื้อเฮามาโสเฮามาตกลงกันเนี่ย มันก็เป็นราคาในห้อย แต่ถ้าเกิดว่าผสมวากิวออกมาเนี่ยเป็นงัวชั่งโลเลยได้พ่อปัตตานี แม่นบ่
แม่น
คือถ้าวากิวเนี่ยต้องชั่งโลซื้อเลยนะ
สั่งโลเรื่อยแล้วบ่ได้
แล้วปัตตานีผมถามเนี่ยวากิวที่พ่อเอามาผสมน่ะเลือดมันประมาณเท่าไหร่ ลูกผสมหรือว่าเลือดลอย
ลูกผสม
ลูกผสมคือกัน
แม่น
ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มันเป็นร้อยเลยนะมันเป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้ เพราะว่ามันเลี้ยงยากบ้านเฮามันฮ้อน
แม่น มัน แบบว่า คือ งัววากิวนี่มันผสมยาก แล้วก็คนเลี้ยงก็นิยมเลี้ยงบ่ทันเต็มร้อยว่าซั่นซะ
คนบ่ฮู้คุณค่าว่าซั่นเถาะ
แม่น
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นวากิวลอยอีหลีเนี่ยมันเลี้ยงยากเพราะบ้านเฮามันฮ้อน
มันฮ้อน
ฮ้อนแล้วขนฟูเลยมันบ่โต ถ้าเป็นเลือดลอยนะ ต้องเอาลูกผสมขึ้นจังซี่ล่ะพ่อโอ้ได้ความรู้ขึ้นหลายเลยพี่น้องนะครับนี่มาคุยกับพ่อสุขได้เนาะ
แม่น
เป็นผู้เลี้ยงงัวขุนเกรดพรีเมียมผมเห็นแล้วพี่น้องนี่คือรายแรกที่ผมได้คุยนำนะครับเรื่องงัวขุนเกรดพรีเมียมนะครับ เอาจังซี่มื้อหน้าผ่านมาผมสิแวะมาเบิ่งนำอีกนะครับว่าในคอกตอนนี้ก็ยังเห็นคอกว่างอยู่ 2-3 คอก
ยังบ่ทันมีเงินซื้อมา
2-3 ล็อก <laughs> เดี๋ยวเงินมานี่ล่ะไปซื้อคักเนาะพ่อเนาะ
มือสมัครเล่นอยู่บ่ทันมืออาชีพแท้
มือสมัครเล่นขายได้ตัวละ 7-8 หมื่นนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าอีโตส่งไปนี่เห็นว่าเป็นลูกงัวเจ้าของนำว่าแม่นซื้อ
แม่น
รับเต็มๆหาค่าอาหารแล้วรับเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
โอ้เอาขอให้ประสบความสำเร็จเด้อพ่อเด้อขอให้เป็นแบบอย่างกับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวทั่วไปตะกี้พ่อเล่าก็เลี้ยงงัวพื้นบ้านเลี้ยงงัวลูกผสมทั่วไป
แม่น
เวลาขายเอามาโสกันได้เท่านั้นลดเท่านี้เท่านี้สิให้บ่เท่านี้สิขายบ่ต่อรองกันแม่นบ่พ่อเวลานายฮ้อยมาซื้อ
เขาก็ต้องมากดราคาเฮาอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องไปเอากำไร
เขาก็ต้องทำกำไรเขาแม่นพ่อครับ
แม่น
แต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบชัวร์ๆคือชั่งกิโลคือพ่อนี่
ชั่งกิโลนี่เขาบ่ได้กดเฮา
เนาะ
นอกจากโรงบ่มหม่องเดียว
<laughs> นอกจากเรื่องบ่มตัววะ
แม่นถ้าโรงบ่มเขาตั๋วเฮาก็จังว่า
เฮาส่งไปเชือดไปบ่มไสนี่พ่อ
ฮะ
ส่งไปเชือดไปบ่มอยู่ไสนี่
ไอ้เอาไปใส่นี่บอกเพิ่นเลยว่าบ่ทันแต่ว่าเฮาทันได้เงินอยู่3
ก็
เดือน
อ๋อบ่เป็นหยังอันนั้นมันกะเดี๋ยวเขาก็ส่งมาเองดอก
ค่ะ
เนาะเพราะว่ามันก็เป็นระบบ
มันเว้าให้ฟังบ่ได้ว่าได้ตัวจักหมื่นน่ะนะ
แต่มันก็คาดคะเนได้อยู่แม่เพราะว่าพ่อแล้วบอกว่าโลละ175บวกค่า
แม่น บวก
เกรดอีก35 บาทนี่คือ
35 บาท
2.5 นะถ้าเป็น 5.00 นี่โลละแห้งเพิ่มขึ้นไปอีกแม่นบ่
แม่น
พอสิเฮ็ดให้มันได้อยู่บ่พ่อ
จำบ่ได้เหมือนอันราคาสูงเขาบอกอยู่แต่ว่า
บ่พ่อมีโอกาสเฮ็ดได้อยู่บ่เกรดสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างซี่นะ
ก็มี
มีโอกาสแม่นบ่
แบบที่ว่าเฮาให้อาหารให้มันถูกต้องตามระเบียบนี่แหละตาม
โอ้ อันนี้เขามี
ที่กฎที่เฮาเลี้ยงไว้
วิธีเขามีตารางให้อาหารอยู่บ่พ่อให้อันนั้นแบบนี้ให้อันนี้แบบนั้นเลยบ่
แม่น
ต้องเฮ็ดตามกฎเขาว่าซั่นเถาะ
ตามกฎ
ตามเขาบอก
ตามเขาบอกกันล่ะเนาะ
เขา ที่เฮาไปเรียนรู้มา
โอ
เขาบอกเขานี่เขาสิบอกเลยว่าอย่าให้กินหญ้าเขียว
้ อย่าให้กินยาเขียว
ห้ามกินหญ้าสด
โอ้เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อ
ครับ
คุณแม่ก็นอนอยู่พุ่นนั่นนะให้เว้านำบ่เว้าได้ตอนแรก <laughs> เอาไปมาคันแขวบางทีละ <laughs> พ่อสุขเนาะ
ครับ
บ้านซ้ำสะกวยน้อย
บ้านซ้ำสะกวยน้อย
อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีเนาะขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณที่ให้ความรู้กับพี่น้องชาวงัวเฮา
ครับ
หลายคนเนี่ยเวลาผมบอกว่างัวเลือด ยุโรปแน่งัววากิวงัวแบงกัดเนี่ยถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ยงัวญี่ปุ่นบางพันธุ์เนี่ยโตนึงเป็นแสน ชาวบ้านเฮาบ่เชื่อเลยพ่อ เพราะว่าเขาเคยแต่ขายแต่งัวแบบลูกผสมน่ะนะ
แม่นเขาบ่เคยเชื่อดอก
เนี่ย ถ้ามาเจอแนวนี้
ถ้าบ่เจอกับ ตัวเจ้าของเองบ่มีผู้ใดเชื่อ
แม่น แม่นครับ แต่พ่อเราเฮ็ดได้ละตัวละ 6-7 หมื่นเฮ็ดได้ละต่อไปเฮ็ดได้ตัวละแสนเด้อพ่อเด้อ
ก็คิดว่าจักมันสิได้น้อยได้หลายแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เอาขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีกรอบนะครับพ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีความสุขหลายๆเลยนะครับได้ความรู้หลายเติบนะครับสวัสดีครับ
ครับ